แย่แล้วทุกคนน้องปลาทองบ่อใหม่ของเราเป็นโรคซะแล้วโรคที่น้องเป็นนั้นก็คือโรคจุดขาวนั่นเองนะทุกคนคือช่วงนี้เนี่ยทางใต้ฝนตกสลับกับแดดออกจนอาจจะทำให้อุณหภูมิสวิงทำให้น้องปลาทองของเราเนี่ยป่วยเป็นโรคจุดขาวนั่นเองวิธีการรักษานั้นก็คือเราได้เติมเกลือสมุทรลงไปก่อนเลยจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการใส่ด่างทับทิมนะคำเตือนเลยก็คือเราต้องค่อยๆละลายด่างทับทิมจากภาชนะอื่นก่อนแล้วค่อยๆทยอยเติมลงไปจนได้น้ำในบ่อเป็นสีชมพูอ่อนๆเท่านั้นอย่าใส่ด่างทับทิมลงไปในบ่อเลยตรงๆนะเพราะจะทำให้ปรับความเข้มข้นยากหากใส่เยอะเกินไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการใส่ยาตัวนี้ลงไปนะทุกคนตามด้วยยาท็อปกำจัดปรสิตแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเราใส่ยาเหลืองลงไปนะทุกคนแต่ในคลิปเนี่ยเราได้ลืมถ่ายตอนใส่ไปนะและนี่คือผลลัพธ์หลังจากที่เรากักโรคเด็กๆไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะปรากฏว่าเด็กๆทุกตัวหายเป็นปกติเลยจุดขาวหายไปเกลี้ยงเลยส่วนพิกัดยาเนี่ยทุกคนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ